ฮะยังไงฮะ สำหรับเรื่องนี้เลย
อ่า Remember นะครับเป็นซีรีส์รีเมคของเกาหลีนะครับอ่าเข้มข้นมากโดยโดยเนื้อหานะครับเป็น เนื้อหามันเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องการจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมที่เขาเคยโดนรังแกมา ในตอนที่เขายังเป็นเด็กอะนะครับแล้วก็มีความดราม่าสูงมากมีความแบบเชือดเฉือนมีแอคชั่นนิดหน่อยมี เส้นรัก น่าติดตามครับ
ฮะ
สนุกมากแน่นอน
เราเรามีการเปลี่ยนบทหรือมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับ ความเป็นซีรีส์ของประเทศไทยไหมเยอะขนาดไหน
ครับ เอ่อคือด้วยความที่มันเป็นรีเมคเกาหลีนะครับเอ่อเราก็พยายามจะพยายามจะเก็บ บางส่วนที่ที่เรารู้สึกว่าแฟน ของซีรีส์เกาหลีที่เขาเคยดูเวอร์ชั่นเกาหลีมาเนี่ยพยายามเก็บอรรถรสตรงนั้นไว้แล้วก็ส่วนอันไหนที่เราพยายามจะปรับเนี่ยเราพยายามจะปรับให้มันเป็นแบบ เข้ากับคนไทยบริบทคนไทยอะนะครับเพราะว่าบางทีบางทีเกาหลีกับไทยมันจะอิน คนละอย่างต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพื่อให้คนดูเข้าถึงได้ง่ายขึ้น พอคนดูเข้าถึงได้ง่ายหรือมีประสบการณ์ร่วมกับมันเนี่ยเขาก็จะอินกับกับตัวละครกับกับเส้นเรื่องกับกับสถานการณ์นะครับแต่ว่าก็ยังคงสนุกเข้มข้นเหมือนเดิมครับ
ฮะคนที่รับบทหนักนนกุลฮะเรียกว่าเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะสำหรับเราเองเลย
ครับก็ค่อนข้างยากพอสมควรเลยครับ เพราะว่านอกจากจะมีเรื่องดราม่าที่ค่อนข้างเยอะมากๆแล้ว มันก็บทก็ยาวมากๆเหมือนกันครับผม <laughs> เนี่ยทุกคนขำหมดเพราะว่าบทยาวกันทุกคน
บทยาวบทยาว
บทยาวกันทุกคน เพราะว่ามันมันจะเหมือนมีไอ้พวกฉากในศาลเยอะแล้วอย่างเงี้ยเราคำพูดเรามันจะเหมือนกับ improvise มันจะมันจะไม่ได้ละ
อืม
ไม่ได้
เพราะว่าคำพูดมันจะต้องเป๊ะกับเป๊ะกับความกฎหมายเนาะแล้วก็อย่างที่พี่เพชรบอกมันจะมีเรื่องการปรับบริบท
ไป
อย่างเช่นอ่ะถ้าถ้าถ้าชัดหน่อยถ้าเป็นระบบในศาลเมืองไทยจะไม่มีระบบลูกขุนเนาะเพราะฉะนั้นเมืองไทยก็จะ
ครับ
ใช่
ไม่มีก็ฉะนั้นก็เมืองชาติเราก็ต้องปรับ
ก็ตกมาอยู่ที่เราหมด
จะ
ใช่
<laughs> จะไปพูดกับใครก็พูดกับตัวเองแทนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พวกแก๊งทนายก็จะโดนเยอะหน่อย
ครับครับ
ใช่ใช่ครับ
มันยากสำหรับเรื่องด้านอารมณ์ไหมเพราะว่าเราเรียกว่าอารมณ์มันก็ดราม่าหนักพอสมควรเหมือนกันในส่วนของเราเอง
ก็ค่อนข้างยากครับ แล้วก็เพราะเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับ เราไม่เคยเจอเรื่องที่รุนแรงเท่าเท่าที่พบมาก่อนในชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกตอนที่เราดูเวอร์ชันทางเกาหลีเพื่อทำการบ้านแล้วรู้สึกว่าโหทำไมคนเรามันต้องชีวิตมันซวยอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเออเราต้องทำการบ้านตรงนี้หนักมากเพื่อให้เราเข้าถึงอารมณ์ตัวละครที่เจอกับเรื่องแบบนี้ให้ได้
อืม
ฮะสำหรับเราฮะโอ้ฮะยังไงฮะเรื่องนี้เองเรียกว่าเป็นฝ่าย
ค่ะ
support นางเอกที่ support
ใช่ค่ะ
อยู่ตลอดเวลาฮะ
เราเราเป็นตัว support พระเอกตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเราจะไปที่นั่น
อืม
ไม่ยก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 
<laughs> ใช่ เพราะว่าอายุในเรื่องอายุมากกว่าด้วยค่ะเรา
อ่าฮะ
ในชีวิตจริงก็มากกว่าเหมือนกันครับผม
ก็จะเป็นแบบพี่สาวอะไร
เออ
อ้าว
อย่างเงี้ย
อ่า
<laughs>
เราจะได้เห็นมุมมอง
ไปไหนก็ไม่ติดไม่ติด
เราจะได้เห็นมุมมองในตัวละครในเรื่องนี้ยังไงในซีรีส์เรื่องนี้
เออคือตัวของทารินคือเขาจะเป็นคนที่แบบ คือเขามีความซื่อสัตย์มีความจริงใจ แล้วก็รักในความยุติธรรมอ่ะคือเหมือนเขาเห็นชีวิตของคนคนหนึ่งที่เหมือนแบบโดนกระทำแล้วมันแบบเป็นคนบริสุทธิ์ที่มันไม่ควรจะต้องเจอชีวิตแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราอยากจะช่วยเขานั่นคือแบบเป้าหมายของของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเรื่องนี้ความยากก็อย่างที่นนท์บอกก็คือเรื่องของบทในศาลอะไรอย่างเงี้ยโบก็ก็กังวลคือนนท์ก็คือท่องบทรอไปแล้วแบบว่าเออรีบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม กลัวไม่ทันกลัวไม่ทัน
ใช่เพราะว่ามันยาวมากจริงๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับบัวคือความท้าทายของเรื่องนี้เลยคือการได้เจอนักแสดง
อืม
ที่แบบ
อืม
มีฝีมือจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอ่ะก็เล่นละครมาเยอะนะ แต่ก็เหมือนกดดันตัวเองอ่ะรู้สึกว่าแบบเราไม่อยากเป็นแบบว่าคือเหมือนเล่นไม่ได้แล้วเฮ้ยแบบจะทำให้คนอื่นเสียเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นอันนั้นคือกดดันตัวเอง เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออยากจะพยายามให้มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่ชาคริตฮะอ่ะ
น้องเก่ง
ครับ
อีกหนึ่งตัวแปรเขาเรียกว่าเป็นตัวแปรในเรื่องนี้พอสมควรเหมือนกัน
ใช่ก็จริงๆแล้วคือตัวทศพลที่รับก็เหมือนเป็นเหมือนแทบจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับตัวทีภพที่ที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถดึงความยุติธรรมกลับมาได้ แต่สุดท้ายมันก็มีเรื่องราวกับตลปัตรทำให้
อืม อืม
ทำให้กลับกลายเป็นกุญแจที่ทำให้เขาต้องระเบิด แล้วก็กลายเป็นคือต้องต้องต้องคือต้องต้องแข็งแกร่งขึ้นมา
อืม
แล้วก็แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งเหมือนแทบจะเป็นอริกัน
ครับผม
ด้วยซ้ำซึ่งเล่าไม่ได้ต้องไปดูเอง แต่แต่อย่างที่เมื่อกี้พี่อู๋พูดไว้เรื่องก็ขอเป็นสองเรื่องแล้วกันละครที่จะดีที่สุดของปี
อืม อ่
นี
หน้า
่
เอ่อสัตว์เสือกับ
า
Remember
อย่าง part ของไนกี้เองนะ
ครับ
เขาเรียกว่าในบทบาทนั้นเป็นคุณหนูไหมฮะหรือว่าไงฮะ
ก็จริงๆเป็นอีกหนึ่งบทบาทแล้วกันนะครับ ที่คนไม่ไม่เคยเห็นผมเล่นบทบาทแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็ค่อนข้าง
อืม
สำหรับผมก็ค่อนข้างยากอะผมก็เป็นน้องใหม่ด้วยก็ต้องทำ
เออ
อืม
ใช่
ค่อยๆค่อยๆถามจากพี่เพชร
คือ คือทั้งเรื่องนี้จะโหดกันอยู่สองคนอาจจะมีไนกี้กับนนท์ที่แบบว่า
อ๋อ
ใช่
โหดกันแบบคนละขั้วนะกับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
character แบบว่าใช่
ครับ ก็เรื่องนี้ก็ถือว่ายากครับพี่ เพราะว่าไม่เคยเล่นแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าแฟนๆละครก็ น่าน่าจะเออว้าวกับทุกๆคนในบทแบบบทบาทแบบนี้นะครับ
ครับ
ที่เล่นแล้วก็ทุกคนก็ทำการบ้านอย่างเต็มที่ครับของผมก็จะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขครับ ตัวตัวละครของผมนะ
อ่าฮะ
ครับผม
<laughs>
<laughs> มีความสุขไปวันๆครับผม
อ่าฮะเอาพี่เพชรครับสุดท้ายอยากให้ฝากนิดนึงครับกับซีรีส์เรื่องนี้ว่าแน่นอนว่าเรื่องนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
ครับ
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่อง Remember นะครับ อ่ารับรองว่าคนดูที่เป็นแฟน ที่เคยดูเวอร์ชันเกาหลีก็น่าจะชอบเวอร์ชันไทยนะครับ ส่วนคนที่ไม่เคยดูเวอร์ชันเกาหลี ก็ฝากด้วย น่าจะเป็นซีรีส์ที่เข้มข้นอีกเรื่องหนึ่งของปีนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ของของปีของปี
ขอปีหน้า
ครับขอบคุณ
ปี
ปีหน้าปีหน้า
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่าถ่ายรูป